สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาแล้วสำหรับ ไต่หอตามคอมเมนต์นะหรือว่าชื่อช่วงมันชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละโอเควันนี้เดี๋ยวก็จะทำการใช้เป็นทางด้านของซันหนุ่มลูปนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าตัวอะไรนะเพราะว่าผมดูตอนแรกแล้วผมกะว่าจะเอาเป็นทางด้านของเบียคุยะร่างแรกใช่ไหมแต่ว่าเบียคุยะร่างแรกของเซนมัน ไม่ได้ปลดโซช่องที่3เดี๋ยวนะ นี่ไม่ได้ปลดโซช่องที่3แล้วก็ หินม่วงเนี่ยมันต้องใช้เพื่อทำการอัพไอเซนเพราะฉะนั้นแล้วอิจิโกะไม่ใช่อิจิโกะเบียคุยะร่างแรกจะข้ามไปก่อนแล้วก็ ตัวที่ผมจะเอาไปอีกตัวหนึ่งของวันนี้นะตัวแรกคือซันหนุ่มใช่ไหมอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราเอาไอเซนไปแล้วกันนะถึงจะยังอัพไม่สุดขนาดนั้นนะเนี่ยยังอัพได้อีกอย่างละดาวนะแต่ว่าทองหยกไม่มีอัพได้อีกอย่างละดาวแล้วก็อาวุธยังไปได้อีกนะแต่ว่าผมว่าแค่นี้ก็ถือว่าน่า จะโอเคแล้วแหละ เราใส่โซใส่อะไรไปพลังโจมตีก็น่าจะถึง 200,000 อยู่นะก็ถือว่าเดี๋ยวเอาไอเซนไปคลิปนี้เลยแล้วกันนะโอเคก็ก่อนจะไปชมคลิปนะก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์เราไว้ก่อนเลยนะครับผมเพจเติมเกมราคาถูก Stella Gold Plus นะเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ใน description แล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ใน top comment นะก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยโอเคมา เอาตัวอะไรก่อนดีผมว่า ตัวละครที่หลายๆคนอยากดูนะก็น่าจะเป็นทางด้านของไอเซนพัทน่าจะอยากดูมากสุดแต่ว่าเราจะเอาซันหนุ่มไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> มาเดี๋ยวเราเอาซันหนุ่มไปก่อนแล้วกันเอาใส่เป็นโซคินะ แล้วก็เป็นทางด้านของ โซไอเซนโอเคมา status อะไรก็ประมาณนี้นะก็ดูเอาเองแล้วกันนะเดี๋ยวดูข้างในแล้วกัน status เสริมโอเคอัตรา damage 70โอกาสคี80ความแกร่งคี51นี่ประมาณนี้ป่ะ ลองดูเดี๋ยวนะขอดูตัวอื่นด้วยนะว่า เซตไว้ถูกหรือเปล่า โอเค โอเคถูก แล้วก็ปาเลสโอเค แล้ว ก็ งินแตงโมโอเคและอะไรอีกตัวหนึ่งวะ เนลมาโอเคเนลมาโอเคไป ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็ นี่ <laughs> ชิรายุกินะไม่ต้องขอแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเหนื่อยใจโอเคมา ไปจัดไปสำหรับซันหนุ่มลูปนะเอาจริงแต่ก่อนตอนเราเคยทำก็คือเอาซันหนุ่มใส่โซทางด้านของไอเซนเนาะแล้วมันไม่ค่อย work แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการ loop เลยเพราะฉะนั้นแล้วมัน ulti ได้หลายที เพราะฉะนั้นแล้ว damage มันจะแรงแรงกว่าคลิปนั้นแน่นอนนะ 750,000 นะ damage พื้นฐานเนี่ยผมว่ามันเบา ulti รอบแรก 750,000 นี่ถือว่าเบานะพอๆกับตัว มาตรฐานอื่นๆเลยอะ เอาง่ายๆคือกากนั่นแหละ <laughs> เอาง่ายๆคือกากนั่นแหละมา ulti ulti แล้วก็ ulti ไปแต่ว่า ครั้งที่2ครั้งที่3อ่ะผมว่ามันน่าจะแรงกว่าเดิมแหละเพราะ status พื้นฐานมันค่อนข้างสูงด้วย ปั๊บเดี๋ยวต้องดูรอบนี้นะ ผมว่าน่าจะมีอาจจะมีแต่สัก30 ล้านได้นะ ครับโอเคดู3มาดูครั้งที่2จะได้เท่าไหร่ ไม่ง่ายเป็น2ล้านนะ26ล้าน26ล้านถือว่าโอเคอยู่ถือว่าได้อยู่ ลองดูรอบที่3กัน อันนี้โชคดีหน่อยที่งินมันดูด3 2รอบมันเลยได้ฟูลี่แบบชัวร์ๆหน่อย มา ซัดเข้าไป โอ้ดูดตัวเดียวได้ปะนี่ ไม่แน่ใจจะได้หรือเปล่านะ ตีไปโอเคได้อยู่มาอันติรอบที่3ครับปาดไป เฮ้ยได้อยู่150กว่าล้านได้อยู่นี่แล้วศัตรูเหลืออยู่ตัวเดียวปาดเข้าไป ขึ้นแรกไม่ติดคีขึ้นที่2ติดคี ก็ถือว่าได้อยู่นะ3ทีตาย3ทีตายก็ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าใช้การได้ ถึง damage ต้นมันจะบางเบาก็ถือนะ เนี่ยมุงเงเอาใช่มุงเงสิ ซันหนุ่มเนี่ย ถ้า status พื้นฐานของมันนะที่เราเปิดให้ดูเมื่อกี้ก่อนใส่โซไอเซนอ่ะพลังโจมตีมันจะอยู่ที่ประมาณ 250,000 เนาะแต่พอใส่โซไอเซนแล้วเหลือ 240,000 กว่าๆอัตราคีประมาณ 80 ความแกร่งคีประมาณ 50 อัตรา damage ประมาณ 70-80% status พื้นฐานอ่ะมันค่อนข้างสูงนะแต่พอเอามาตีแตกหอแล้วมัน ผมรู้สึกว่า มันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นทีม loop อย่างเงี้ยมันสามารถใช้ได้นะเดี๋ยวต้องรอดูตัว SSR เรานะว่าจะ work หรือเปล่าจะต้อง เก็บไว้ก่อนนิดนึงแล้วกันนะแต่คลิปนี้เอาเป็นซันหนุ่มแล้วก็ไอเซนส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเอาเป็นลูเคียกับนินนี่แล้วก็คลิปถัดไปก็น่าจะเป็นตัวละคร SSR นะ ปาดไป31ล้าน ดูดมา ดูด2ได้ไหมเนี่ยรอบนี้ดูด2มันไม่น่าจะได้นะ เพราะรอบแรกมันก็ดูด2แล้วอะ นี่ยังดีที่งินได้ ครับ โอเคมา รอบที่3ครับปาดเข้าไปโอ้โหรอบปาดขึ้นไม่ติดคีเลยคืออะไรเนี่ยปกติปาดขึ้นมันก็มีโอกาสติดคีอยู่ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวต้องลองดูก่อน ว่าปาดขึ้นมีโอกาสติดคีหรือเปล่าแต่ผมว่ามันน่าจะมีอยู่นะโอกาสติดคีตอนปาดขึ้น ไปปาด เข้าไป แล้วก็ตอนเนี้ยเซนน่าจะเซนเลเวล95เนาะสามารถอัพหอหงเลเวล20ได้แล้วแต่ว่าขาดอย่างเดียวนะขาดสิ่งเดียวเลยก็คือทองนะไม่มีทอง <laughs> เมื่อกี้ผมไปอัพให้แล้วมีอยู่ประมาณเกือบ2ล้านเกือบ 2M นะก็ไม่พอนะ น่าจะต้องรอพรุ่งนี้น่าจะพออัพได้อยู่นะหอเลเวล20ก็ใกล้ละ เนี่ยไอ้นิดเดียวนิดเดียวอย่างเงี้ย ผมว่าได้แน่นอน รอชมเลย ซัดเข้าไป โอเคดู3เนี่ยเห็นไหมงินดูดิเห็นไหมขาดนิดเดียวเว้ยเดี๋ยวต้องลองดูนะว่าถ้าหอหงเลเวล20แล้วมันจะได้หรือเปล่านะ ถ้าแบบว่างิน ulti เสร็จปุ๊บได้ ulti ต่อเลยอย่างเงี้ยอาจจะได้คลิปงิน loop อีกตัวหนึ่งนะ คือแบบ ulti เสร็จปุ๊บถ้าดูด3ตัวก็คืองิน loop แบบ loop ตัวมันเองเลยอ่ะไม่ต้องใช้คนอื่นช่วยอ่ะ มา ซัดเข้าไป ปั๊บดู3สวยๆครับมา ฟาดเข้าไปโลก ป๊าบ เมื่อกี้ลืมดูตอนปาดขึ้นอีกแล้ว มัวแต่คุยไว้ลืมดู โอเค มาเดี๋ยวรอบนี้จะตั้งใจดูก่อน มาจัดไปจัดไป อย่างละ5ชั้นเหมือนเดิมเห็นไหม เมื่อกี้มันปาดลงนี่หว่าเดี๋ยว อย่างละ5ชั้นเหมือนเดิมนะเอาแค่ตัวละ5ชั้นก็พอ ปั๊บฮิวเข้าไปแล้วก็มีคนถามนะให้ อิจิโกะล่ม ถ้าไม่ใส่โซไอเซนสามารถ loop ได้กี่ครั้งนะ ก็ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเพราะว่าต่อ ให้ loop ได้กี่ครั้งก็ตามมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะ <laughs> แล้วก็ป้าที่สื่อใส่โซไอเซนจะฮิวแรงขึ้นหรือเปล่า ผมว่าไม่เกี่ยวโซไอเซนไม่สามารถทำให้ฮิวแรงขึ้นได้ ต่อให้เราใส่โซไอเซนแต่ถ้าเราไม่ได้ทำ damage อ่ะมันก็ไม่สามารถเก็บ stack แรงขึ้นได้อันนี้ผมว่ามันไม่ต้องทดสอบอยู่แล้วสำหรับป้าที่สื่อใส่โซไอเซนนะ โอเคเมื่อกี้ปาดขึ้นก็ติดคีย์อยู่นะ แล้วมันอยู่ที่ดวงปะเนี่ย ดู2ได้ปะ ไม่น่าได้นะนี่ ดูเหมือนจะขาดเยอะไปหน่อย โอเคไม่เป็นไร จัดไปที่นี่แล้วกัน ไอ้เขาว่าเลิฟ เพราะมันตีโดนทุกตัวนะ บารากันกับเลนจิตีโดนเส้นตรงโอ้โหไม่ตายด้วย เอาเรื่อง ตายสื่อตายไปเนี่ย โอเคป้าสื่อตายแต่ซันหนุ่มกูตายไปด้วยเลย โอเคเอาใหม่เอาใหม่ มาดูกันชัดๆว่าปาดขึ้นติดคีย์ไหมโอเคก็ติดคีย์อยู่นะแต่บางรอบทำไมปาดขึ้นแล้วมันไม่ติดคีย์เลยวะ ดวงมันไม่ดีขนาดนั้นเลย ดู3มา โอเคดู2ถ้าดู2 2รอบก็ไม่น่าจะ work นะต้องดู2กับดู3หรือไม่ก็ดู3ดู2อะอย่างที่เคยบอกในหลายๆคลิปนะ มันต้องสักอันอะ3 2หรือ2 3ก็ได้นะ3 3ได้ยิ่งดีแต่ถ้า1 1ไม่ได้1 2 2 1 3 1 3 1ไม่ชัวร์นะ3 1ไม่ชัวร์ว่าจะได้หรือเปล่า3 1 1 3เนี่ยไม่ชัวร์เหมือนกัน ซัดเข้าไป ติเข้าไปเห็นไหมอันนี้ปาดขึ้นติดคีย์6ตัวบางรอบปาดขึ้นไม่ติดคีย์เลยสักตัวไม่เข้าใจเหมือนกัน บทจะติดก็ติดบทไม่ติดก็ไม่ติดเลย โอเคดู3สวยมา จบไป จบไป ปาดเข้าไป ปาดเข้าไป150 ล้าน ก็ถือว่าแรงกว่าตัวอื่นแรงกว่าตัวอื่นอยู่โอเคชั้นสุดท้ายจะเป็นมายุริ อันนี้น่าจะปาด4ครั้งนะปาด3ครั้งก็คือติดตายเกิด อันนี้น่าจะปาด4ครั้งเดี๋ยวต้องลองดูนะว่าปาด4ครั้งชนะทาง จะ damage แรงขนาดไหน โอเค ที่จริงเราควรเอาไอเซนมาก่อนนะเพราะไอเซนมันอ่อนกว่าซันหนุ่ม แล้วพอยิ่งชั้นสูงๆศัตรูจะยิ่งเก่งขึ้น ไอเซนจะตีตายป่ะนี่ โอเค ulti แล้วก็งินไป กระทืบไป พอปาดรอบ2ไม่น่าจะตายแล้วรอบ3ก็น่าจะติดตายเกิดทุกตัว แล้วก็ต้องรอรอบ4ดู ว่าจะกี่ร้อยล้านกันนะครับผมโอเคดู3สวย มา แล้วก็อันนี้ต่อ ไปขี้ยับยับไป20 ล้าน ปั๊บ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  ดูดมา3ตัวไป ตัวเดียว what the fuck ตัวเดียวไม่น่าจะ work นะ งินไม่น่าจะตีต่อได้เห็นไหมว่าแล้วเชียวอันนี้รอบที่3ครับ นะติดตายเกิดทุกตัวเป็นไงล่ะมึงเอ๋ยเนี่ยถ้างินดูด3มานะหรือว่าดูด2มาเนี่ยก็ ulti ได้อีกรอบนึงละ สรุปแล้วคือเราไม่ได้ดูเลยว่ารอบ ulti รอบที่4เท่าไหร่นะ เพราะไงศัตรูมันตายแน่นอนละตัวหนึ่ง แล้วเราก็ต้องลุ้นทีมเราด้วย โอ้ยแรงขนาดนั้นเลยเหรอ What เฮ้ยมันแรงไปเปล่าวะ เฮ้ยมันแรงไปเปล่าเนี่ย บังไข่บังไข่โอเคกดออกก็ได้ยอมแพ้ ต้องจบภายใน turn เดียว ต้องจบภายใน turn เดียวถึงจะได้ เพราะดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะรอดไอตอนของผมที่มาถึงด่านเนี้ยที่ผ่านได้เพราะว่าเราตัดเกรด ulti ของมันให้มัน ulti ได้แค่ตัวถึง2ตัวให้ทีมเราสามารถต่อ combo ได้ต่อนะเพราะตอนผมตอนผ่านมาถึงเนี่ยผมไม่น่าจะมีทีม loop แบบเนี้ย ทีม loop น่าจะยังทำไม่ได้มั้งตอนนั้น ulti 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 ไป โป่งเข้าไป โอเค ภาพเขาให้ แล้วก็ มาให้งินไป1รี โอเคสนุมได้แล้วก็งินต่ออันนี้ ulti รอบที่2แล้วต้องลุ้นงินอีก สัก2รอบได้แล้ว โอเครอบนี้สวย มา อันติรอบ3แล้วก็งินอีกทีนึง โป้งเข้าไป เอาตายเลยตัวหนึ่งไง ดูด2ดูด2ไม่ได้ โอเคไม่ได้ก็ไม่ได้ โดนอันติ2ที2ทีรอดอยู่ บังไข่ปาดเข้าไป อิจิโกะแม่งอย่างถึกอะ มาลองดูกัน damage รอบที่4แล้วก็เอาไปคำนวณดูแล้วกัน อู้280กว่าล้าน280กว่าล้านถ้ามีครบอะเดี๋ยวนะประมาณเมื่อกี้มันประมาณ287ล้านเนาะเดี๋ยวผมขอ คำนวณแป๊บหนึ่ง287หาร4 287หาร4โดนประมาณตัวละ72ล้าน72ล้านถ้าเอา72ล้านไปคูณกับ6 damage ทั้งหมด กรณีรอบเมื่อกี้ถ้าศัตรูอยู่ครบนะประมาณ400กว่าล้านได้ โดยประมาณนะประมาณจากการคำนวณคร่าวๆดูก็นั่นแหละประมาณนั้นถือว่าแรงอยู่นะแต่ว่าเป็นรอบที่4ไง โอเคมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นไอเซนกันเถอะ เอาออกครับซันลุงซัน ลุงซันนี่ใส่อะไรวะใส่นี่โอเค มาถึงคราวของตัวละครที่หลายๆคนเฝ้าตารอนะก็คือไอเซนนะ เอาเป็นของโยริจิแล้วกันเอามาใส่ก่อนยืมก่อนแล้วก็อันนี้เป็นอันนี้ ก็ status ประมาณนี้นะพลังโจมตี180,000กว่าๆอุปกรณ์ก็ อันนี้ขาดอันนึง เอาจริงสามารถไปแลกได้แหละแต่ว่า ทองไม่มีอย่างที่บอกไปนะ ID นี้คือแบบว่ามีทุกอย่างยกเว้นทองนะมีหยก300,000กว่านะแต่ว่าทองมีอยู่30,000นะ ไม่สามารถใช้ไม่สามารถเอาทองไปซื้อได้ไม่สามารถเอาหยกไปซื้อได้ดูดิไม่มี หมดเกลี้ยง แต่ว่ามันมีแพ็คเติมนะมันมีแพ็คเติม แพ็คจำกัดเวลานี่ถ้าเซนดูอยู่นะพี่แนะนำเลยน้องเอ๋ยนี่เลย โอเคมา ตัวละครอื่นก็เหมือนเดิม เราเอา ไอเซนพัทมา ไปจัดไป ไอเซนพัทปลุกตื่นขั้นที่3นะแต่ว่าก็ยังไม่ได้สุดมากขนาดนั้นนะแต่ก็ยังพอใช้ได้แหละ จริงใช้การได้อยู่ มันจะดูดให้ไหมเนี่ย โอเคได้อยู่แต่ว่างินโดน โดนเขาเรียกอะไรนะคนละหน ต้องรอให้ตัวอื่นล้าง CC ให้แล้วกัน
お礼の言葉などいりません。
มา ล้างไหม ปกติตัวแนวไหนว่ามันตีติดคีย์แล้วมันถึงจะล้างได้เนี่ยติดคีย์แล้วก็ไม่เห็นจะล้างเลยโอเคนินนี่ล้างละ โป่งเข้าไป โอเค ล้าง CC ไป1รอดอยู่ มา แล้วก็ดูดมาอีก ไอเซนปลุกตื่นอ่ะ เวลากรณีลูปอ่ะ ถ้าฆ่าได้มันก็จะได้อันติต่อเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่การสังหารคู่ต่อสู้นี่แหละ แต่ว่านี้ไม่น่าจะลูปได้นะ อันนี้ได้แค่2ทีเอง มันดูดมาไม่ครบอ่ะ แล้วมีป้าได้สื่ออีกอ่ะ มันต้องดูด3มันถึงจะได้ เดี๋ยวเราต้องลุ้นให้มันดูด3นะ ทุกรอบถึงจะได้นะ เพราะมันมีป้าได้สื่อมันลดอัตราฟื้นฟูฟูรี่ด้วย ต้องดูด3อ่ะถึงจะไหว ดูด2ไม่ได้กดออกไป เราจะรีจนกว่ามันจะดูด3นะ มา ฟาดเข้าไป โอเค พอไหว เห็นไหม ปกติมันจะได้เยอะกว่านี้นะ ปกติน่าอยู่ประมาณเนี่ย ประมาณปลายรองเท้าเนี่ย แต่นี้คือมีป้าได้สื่อเลยโดนลดไปเยอะเลย
仲間の命を
มา ฮิว ฮิวเข้าไป กระทืบ ต้องดูด3ประมาณ 2-3 รอบอะถึงจะได้นะ ถ้ามีดูด2ดูด1อะมันลำบากมากๆ เธอแรกคือจบไม่ได้เอาจริงๆ โอเคมา ลุ้นให้มันดูด3บ่อยๆแล้วกัน มาดูดมาอีก3โอเค สวย เห็นไหม ปกติถ้าดูด3ตอนป้ายสื่ออันติแล้วเนี่ย มันจะได้เต็ม มันจะได้เกือบเต็มหลอดนะ อันนี้คือไม่ได้ เนี่ย 20 ล้านเอง ยังถือว่าเบาอยู่นะ
お礼の言葉などいりません。
มา อันนี้น่าจะต้องดูด3จะได้ปะนี่ ดูด2 ดูด2ไม่ได้นะ โอเค ช่างมันเถอะ วาลการันตีแนวหน้า โอเค เก็บไอเซนก่อน มันมีป้าได้เสือ ทีนี้เล่นลำบากมาก ตีตายไป โอเค ตีสกิลย่อย แรงๆ ป้าดีครับ ซัดเข้าไป มา อันติรอบที่3 ป้าพ่อให้ รอบที่3ก็ตายอยู่นะ ถ้าศัตรูครบก็น่าจะเกิน100ล้านอยู่ รอบที่4ด้วยตัวเองครับ ป้าพ่อให้ โคตรแรง แรงอยู่ แรงเอาเรื่องอยู่ ถ้าอัพสุดอะ ก็ work กว่านี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวลองดูด่านที่มันไม่มีป้าและสื่อนะ ว่าจะดีหรือเปล่า อันนี้มีเทสไซน่าจะสะท้อน damage ได้นะ น่าจะได้ fury เร็วขึ้น ดูหนึ่งตัวไอ้แม่ย้อย เอาใหม่ เอาใหม่ มา ยินดูดมา ดูด2อ่ะพอได้อยู่ดูด2ก็ป้าได้สื่อต่อ นะสีคีแทบจะทุกดอกโอเคโอ้ได้ฟูรี่มาเยอะอยู่นะเลือดตัวเองลดไปแบบหลอดกว่าๆ
ダンサドール・ベル
เจด่านที่เป็นตัวสะท้อนแบบเนี้ยผมว่ามันดีอ่ะได้ฟูรี่เยอะเนิวก็สะท้อนนี่หว่านิวก็สะท้อนเทสไซก็สะท้อนนะ2ตัวเลย double fury ไปเลยครับ โอเคโดนกลหนนะแต่ไม่เป็นไรอิจิโกะล่มใช้แค่ครั้งเดียวอยู่แล้วโอเคมา จัดไป โอ่งเข้าไปได้เยอะกว่าเดิมมั้ยเนี่ย เกือบเต็มหลอดอะ มาสละชีพเพื่อชาติว่ะ ตายไหมดอกนี้ ปาบเข้าไป โอ้ตายอยู่100 ล้าน อ๋อไอเซนเรารอดด้วยว่ะ หรือได้แบบ ประมาณครึ่งหลอดได้ ครึ่งหลอดของหลอดเล็กอ่ะไม่ใช่ครึ่งหลอดเต็มนะครึ่งหลอดของหลอดเล็ก โอเคด่านนี้ก็ไม่มีป้าเลสึสบายครับ ด่านไหนไม่มีป้าเลสึเนี่ยตัวละครชายแม่งเล่นสบายมาก จัดไปจัดไป และยิ่งตอนที่แบบตอนผมผ่านมาถึงชั้นประมาณเนี้ย ผมยังไม่มีป้าเลสึรุนแรงครบนะผมไต่แบบธรรมดาไต่แบบแลกเลือดอะ <laughs> ก็คือไต่แบบว่าไม่ใช่ one turn kill อะสองประมาณ 3-4 turn อะกว่าจะจบแต่ละชั้นอะ โคตรนานนะใช้เวลาโคตรนานบอกเลย แต่มันก็สนุกดีนะตอนไต่หอแบบนั้น แต่ของเซนมันก็อีกแบบหนึ่งของเซนมันจะแบบเพลินอะเพราะแบบว่ามันชิวๆอะมันตีแล้วก็ผ่านตีแล้วก็ผ่านได้ชิวๆอะ มันดีกันคนละแบบอะ เอาจริงผมชอบแบบนี้มากกว่า <laughs> ชอบที่แบบว่าตบแล้วผ่านชิวๆอย่างเงี้ยไอ้ที่ตบแบบ 2-3 ชั่วโมงได้ชั้นหนึ่งอะคือแบบโอ้ยหัวจะระเบิด ใครไม่ถึงจุดนั้นไม่รู้หรอกนะบางด่านอะไต่ 2-3 ชั่วโมงนะเว้ยแค่ชั้นเดียวอะชั้นเดียว 2-3 ชั่วโมงอะคิดเอาอะ คือต้องว่างขนาดไหนอะ โอ้โดนสะท้อนแรงจัดโอเคผ่านมาได้ จัดไปต่อ ชั้นนี้แล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะก็ครบละ ตัวละ5ชั้นพอ เดี๋ยวถ้าไต่เยอะเกินเดี๋ยวว่าตัวอื่นๆในอนาคตมันจะไม่มีให้ทดลองนะ เพราะไม่รู้ว่าตอนไหนหอมันจะอัพเอา เวรกรรม เพราะไม่รู้ว่าตอนไหนหอมันจะอัพเพิ่มเข้ามา เนว damage เยอะกว่าอีก ที่จริงเนวเดี๋ยวเปลี่ยนของเป็นอย่างอื่นก็ได้นะอันโซมือเปื้อนเลือดเนี่ย ทำไมว่าปกติมันไม่เห็นจะดูดให้เนวเลย เนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนของให้เนวก่อนนะ
今度ランサドール・ベンド。
เดี๋ยวนี้ออกแล้วกัน เวิร์แฮกไปหน่อยนึง ไม่ต้องใส่อะไรหรอก เอาแค่นั้นแหละ กะจะใส่ร่างเสียเซียวนะ แต่ก็ไม่จำเป็นหรอกมั้ง แค่นินนี่กับอิจิโกะล่มนี่ก็ร่างเสียเซียว2อันละ น่าจะเหลือเฟือแล้วแหละ โอเค อะไรวะ ด่านก่อนๆมันยังไม่เพิ่มให้เนียวเลยรอบนี้มาเพิ่มให้เนียวคืออะไรเนี่ย
仲間の命を救う。
อ๋อ น่าจะเป็นมัตสึโมโตะปะ มัตสึโมโตะลดพลังโจมตีตัวละครชายใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เลยทำให้ไอเซนพลังโจมตีน้อยกว่านะ ใช่นะ น่าจะจำ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่ นี่ด่าน ไอ้ด่านเท่าไหร่นะ เลข5ปะ หรือเลข4ปะ ดูดมา 3ตัว โอเค สวยๆ ไปต่อ มาเขาให้ คีแบบยับยับครับ ไอเซน อัตราคีของตัว skill ของมันพิเศษอีก 30% นะ แล้วก็รวมกับ เดี๋ยวจบก่อน เดี๋ยวตีจบก่อนปุ๊บ เดี๋ยวไปดู status ของมันนะ ว่าเท่าไหร่นะ ไอเซน เพราะว่า ulti ของมันบวกโอกาส critical เพิ่มแยกตั้งหาก 30% เนี่ย loop ด้วยตัวเองครับ หลังจากที่แบบว่าประมาณรอบที่3ขึ้นไป ถ้าศัตรู ถ้าจำไม่ผิดของไอเซนอ่ะ ศัตรูตายประมาณ 3-4 ตัวมั้งถึงจะได้นะ โอเค นี่เป็นชั้นสุดท้ายละ เดี๋ยวพอหมดตัวละครที่จะเอาไต่แล้วก็เดี๋ยวค่อยโหวตกันอีกทีนึงแล้วกันนะว่าอยากให้เอาตัวไหนไปไต่หอนะ ก็เดี๋ยวจะอาจจะจัดให้สักตัวละ10ชั้นอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันมีกี่ตัวที่ขอกันมา ที่แบบว่าอยากดูซ้ำอ่ะ เนลมา อิจิโกะล่ม
俺の
ไอเซน นี่ตัวอื่นๆ นั่นแหละ ยกเว้นตัวละครสายป้องกันนะ ไม่ต้องขอกันมานะ ยกเว้นอิจิโกะล่มก็ได้ อ่ะ ให้อิจิโกะล่มตัวหนึ่งนะ ส่วนตัวอื่นไม่ต้องขอมานะ เพราะอิจิโกะล่มอ่ะ ยิ่งใช้ ulti ใช่ไหม แถวหลังมันจะได้อัตรา damage เพิ่มขึ้น ก็คือตัวมันเองอ่ะ จะตีแรงขึ้นเรื่อยๆ ตีแรงขึ้นเรื่อยๆ ได้อัตรา damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้จากโซไอเซนเข้าอีก เพราะฉะนั้นแล้วมันจะตีแรงกว่าตัวละครสายป้องกันตัวอื่นนะ อย่างชิรายุกิอย่างเงี้ย มันไม่มี buff แบบเนี้ย มันไม่มีแบบยิ่งตียิ่งแรงขึ้นนะ นอกจากโซไอเซน เพราะฉะนั้นแล้วมันเลยตีเบานะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครป้องกันอื่นไม่ต้องขอมานะ ให้แค่อิจิโกะล่มตัวเดียวพอ มา
仲間の命を救う。
จัดไป
言葉などいりません。
ulti มา ดูดเข้ามา สวยๆไป โป่งเข้าไป117 ล้านก็ถือว่าแรงอยู่นะแรงเอาเรื่องอยู่ โอเคประมาณนี้ละกันสำหรับการไต่หอนะเดี๋ยวขอให้ดู status ไอเซนนิดนึง โอเคมา ไอเซน status อัตราคีอยู่ที่71ความแข็งคี45อัตรา damage อยู่ที่53นะ อัตราคีของตัวมันอยู่ที่71ใช่ไหมแล้วก็จาก ulti นี่ skill ครั้งนี้มีอัตราคีเพิ่มขึ้น 30% เท่ากับว่าติดคี 100% นะติดคี 100% แล้วก็รวมกับ soul ที่เราใส่ไปก็คือลดต้านคีของคู่ต่อสู้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยคีแรงจัดๆเลยแล้วก็อันนี้เมื่ออันนี้เพิ่มอัตรา damage อัตราทะลวงให้ไอเซนนะ 12% กว่าๆกับ 29% อัตราทะลวงก็คือทำให้ศัตรูติดคี มีโอกาสติดบล็อกน้อยลงนะนั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็เมื่อโจมตีหากเป้าหมาย HP ต่ำกว่า 50% ทำ damage เพิ่มเติมแต่ว่าตอน ulti ครั้งหนึ่งกับครั้งสองอ่ะผมว่ายังไงมันก็ไม่มีทางต่ำกว่า 30 พอ ulti ครั้งที่ 3 เสร็จปุ๊บ ศัตรูก็ไม่มีทางต่ำกว่า 50 อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้น่าจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ โอเคก็เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยน soul คืนก่อน ไอเซนใส่ soul อะไรวะใส่อันนี้อันเดียว แล้วก็โยรุอิจินี่ ใส่เป็น soul นี้โอเคตัวอื่นก็ประมาณนั้น ID ของเซนตอนนี้พลังอยู่ที่11ล้านแล้วนะขึ้นมา11ล้านแล้วอีกประมาณไม่ถึง5แสนน่ะก็จะตามทันผมแล้วนะแต่ว่าความเร็วอ่ะห่างจากของผมประมาณ 3,000 กว่าๆได้ก็คือ speed ยังตามผมอยู่นะต่อให้พลังขึ้นมาเทียบเท่าได้แต่ก็ ผมก็น่าจะยังพอตีชนะได้อยู่นะนั่นแหละประมาณนั้นโอเคก็ก่อนจากกันนะก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์เราไว้ด้วยนะครับผมเพจเติมเกมราคาถูก Stella Gold Plus นะเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ใน description นะแล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ top comment ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมโอเคก็ก่อนจากกันก็ขอให้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมถ้าใครว่างก็สามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม